นี่เลยนะ
ครับ
โต๊ะนี่หนักอยู่นะ
อ่า
หนัก
คือคือพอพอพอจาก สนามเด็กเล่นมาปุ๊บมาอาคารเรียนอาคารเรียนปุ๊บมาบ้านพักครู
ใช่มาจากนี่มานี่ใช่ค่ะ
บ้านพักครูมาปุ๊บก็มา
มานี่เลย
เขาเรียกห้องอะไรตรงนี้
ตรงนี้เป็นโรงอาหาร
โรงอาหารเนาะครับ
ก็เหมือนตรงนี้พอดีภาพตรงนี้มันก็เลยได้เห็น แต่น้อง ทึ่งแต่ว่าความความแรงของมันนะพี่ มันพัด โรงอาหารเข้าไปนะคะข้างในแต่ต้องไปดูด้านหลัง
อันนี้เรียกว่าอันนี้เรียกว่าอาคารอะไรนะ
อันนี้คือที่หน้า
อันนี้ก็โรงอาหารแต่ว่าที่นั่ง
โรงอาหารโรงอาหาร
อ่าโรง
ข้าว
คือ
อาหาร
ทาน
จุดนี้
อาคารโรงอาหารเนาะ
ใช่แล้วก็ในห้องด้วย ก็เลยว่าเอากระเบื้องกับใบหลังคาไปด้วยนี่หว่าตรงนี้
ใช่กระเบื้องหลังคาแตกด้วย
ผู้เสพยาวิ่งเข้ามา
โอ้ ย
พี่ว่าโอ้ยตายแล้ว
มีแต่คนเป็นห่วงน้อง ค่ะพี่ก็ปีนี้น้องเจอพายุสามรอบแล้ววันนั้นที่กลับไม่ได้ ที่จะ เขาเลยบอกว่าแทนที่จะได้ทำงานแบบไม่น่าเท่าไหร่ต้องเคลียร์พื้นที่
แล้วเขาจะมาช่วยไหน
น้องไม่รู้ค่ะพี่กรณ์ตอนนี้น้องไม่สามารถจะอะไรได้
ต้องมาเคลียร์ช่วยสิ
เขาจะได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ดิเขาจะเอาเต็นท์เอาไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็ว่าจะลงมาช่วย
อืม
ทำความสะอาดเขานัดแนะกันแล้วอะค่ะ
อืม
เราเราพรุ่งนี้ไอ้นี่ก็ไป ช้างไม่ได้ไปไหนเลย
โรงเรียนมันก็ไม่ใช่หนองย่างหมูนะมันจะเป็นหนองย่างช้าง
ช้าง
ต้องเป็นหมูอย่างเดียวหน้าโรงเรียน
ตรงช่องลมตรงเล็กตรงนี้มันเป็นช่องลม อ้าววันสองวันนี้แกเพิ่งไปอืมค่ะแกแล้วแกไม่บอกเรา ใช่ไหม
โอ้ขนาดหนาแน่นแน่นหนาขนาดนี้เนาะยัง
ตรงนี้
วันนั้นก็มีกลุ่มครูอยู่อะเนาะเป็นบุคลากรครูอยู่หลายท่านไหมครับ
อยู่วันนั้นมันอยู่ในช่วงปิดเทอมอ่ะและเสร็จแล้วก็เขต
สัก
แต่ว่าน้องเห็นตั้งนานเข้าไปข้างในถึงจะขายได้เลย อยู่ก็มาแล้ว เคยเดินเข้าเนี้ยนี่เรายังไม่ได้ดูป้ายตรงนี้เลยนะพี่ บางทีเราต้องเช็ค เมื่อวานมีอบตอะไร ห้องดนตรีห้องตรงนี้หนูดีนะที่มีอันนี้อยู่ อันนี้เปิด สองห้องเราไม่ได้ดู
มีกระจกแตกไปหนึ่งบานเนาะ
ในห้องดีนะพี่เอกสารเอกสาร
เปียกหมดเลยไม่มีที่หลบ
ใช่ค่ะ ไม่มีคือมันมันตูมเดียวอ่ะมันแบบ
จ้าทำไมมันอู้ร้ายแรงไป
อืม
ดีวันนั้นน้องไม่ได้อยู่อาคารนี้ไง นี่นี่ หลังคาตรงกลางไง
ครับ
ตรงกลางนี่
ตรงกลางตรงกลางมันออกมันเลยทะลุลงใช่ไหม
ตรงกลางเลยค่ะออกหมดเลยพี่ตรงกลาง
ว่า
ถ้าเข้าไปข้างในเห็นแสง
ตอนนี้ว่าแกจะเสียก็ไม่เสียแกก็เงือบก็เงือบ
เหรอ
ค่ะ
ว้ายเตียง
ก็เลยไม่ได้นอนแบบเป็นนั่งคุยกันนะ
เสียงมัน
อันนี้ก็คือเป็นอันเนี้ยเนาะเป็นเป็นฝ้าเนาะอันนี้เขาเรียกว่าสำนักงานครูนะฮะ
ค่ะห้องอาคารสำนักงานทั้งหลังคาหลังคาข้างบนน่ะไป
หลังคา ตรงอาคารเสาธงที่บอกว่าพระ อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
แต่น้องอ่ะเก็บกด
รอยแตกรอยอะไรเงี้ยเนาะห้องน้ำข้างหลังก็มีเห็นรอยแตกอยู่บานหนึ่ง
ใช่ นี่กับ อันนู้นเขา
อันนี้อันนี้รอหกอันนู้นพระพุทธรูป
ใช่
นั่นน่าจะเป็นปางอะไรนะประธานพร
เราก็เลยงงเพราะว่าอย่างน้อยก็คือ ร่มไม้มันน่าจะกันได้อะค่ะ แต่มันหวนกลับไงคือมัน
อืม
มันตี ต้นไม้มันที่แล้วมันก็อาจจะเป็นต้นไม้ แล้วมันจะเป็นพร้อมกันเลย ยายของไอ้นั่นบ้านของไอ้ยายลิงนะ
แกก็เจอใช่ไหมคะ
ยายของไอ้ท็อป
เหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นเส้นทางของของของอันนี้เลยใช่ค่ะ
ทั้งหลังเลย เออนั่นนี่มานี่ นี่มาจาก
ต่อไปไหนอะ
เราอยู่ในห้องดนตรี
แล้วแต่
สร้างสี่เก้า อุจจะยี่สิบปีแล้วเนาะ ครับครู
เดี๋ยวก็เห็นเดียว
อ๋อผมยังไม่มามาทุกวันนี้
ระหว่างช่องกลางตรงนี้เห็นไหมเราจะมีมุมต่อก็ไปหมดแล้วห้องนี้นี่ห้องเชื่อมทุกหลังทุกหลัง
อ๋อ อ๋อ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 
เชื่อมทุกหลังเปิงหมดเลยเนาะ
ใช่แล้วหลังคาของอาคารของบ้านพักหลังที่สอง
นี่ไงชิ้นส่วนมันมาลงมานี่ชิ้นส่วน
นี่กระบุ้ง
อาคารพระครูสามหลังนี่เสียหายทั้งทุกหลังไหมครับ
เอ่อตอนนี้เรา
ว่ามีอะไรไหม
หลังคาของ
ก็มีแต่หลังคาที่เห็นชัดเจน
ค่ะ และที่เป็นรอยต่อที่มันแบบว่าถ้ามาอีกรอบ คุณครูก็กำลังออกจาก
บ้านพักเหรอ
เอ่อ ออกจากห้องพี่ออกจากห้องโสด
โอ้
ครับ
พอเดินไปถึงบ้านยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมันมาตุ่มเดียวเลย
มาทีเดียวเลยเหรอฮะ
ใช่
ไม่ไม่มีเค้าโครง
มันไม่มีเขานะพี่วันนั้นไม่มีไม่มีเขาเนาะ
อ๋อ
ไม่มีเขา
ครับ
ไม่มี
มันมา
เหตุการณ์เป็นไงบ้างครับครูเล่าให้ฟังวันนั้นระทึกยังไง
เขาว่า โอ้ครูก็อยู่ในบ้านเนาะแต่ว่าพอพอนี่ถึงมันลงตุ่มเดียว รอบแรกมันมาทางทิศนี้เนาะ
เออ ทางที่
ครับ
คราวนี้เห็นตามที่ภาพนั่นแหละถ้าตามในวิดีโอใช่ไหมแต่เราอะต้องอยู่ข้างในแล้ว
ครับ ครับ
เราเก็บตัวอยู่ข้างในเพราะฉะนั้น
น่ากลัว
สถานการณ์ที่ในตอนนั้นนะครูเปิดประตูไม่ได้ไง
เหรอฮะ
พอเปิดปุ๊บเราอยู่ในบ้านพักมันตีกลับเข้ามา
เออ
มันตี
มันตี
มันหมุนมันหมุน
ครับรุนแรงไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่โอ้ยไม่อยากบอกตั้งแต่มาอยู่ยังไม่เคยแรงเท่ากับครั้งนี้
อืม อืม ใช่
เหรอครับมาอยู่กี่ปีแล้วครับ
ใช่ใช่คุณครูมาอยู่สามสิบกว่าปีแล้ว
เพิ่งเคยเจอครั้งแรก
เจอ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 บ่อยเจอกว่าทุกปีนะพี่พายุฤดูร้อนอะแต่ว่าครั้งนี้รุนแรงมากครั้งเนี้ย
มันไม่หนักเท่านี้ค่ะ มันไม่หนักครั้งนี้
อืมในโรงเรียนหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานไหม
วันนั้นนี่เหตุการณ์เกิดนี่ประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะพี่
มันหนัก
เหรอครับ
กรณ์มัน
ทางนี้มันจะปั่น
อืม
ใช่ค่ะคือ
ตะผ่านบ้านพี่นี่ประมาณสิบนาทีนะ
ใช่ค่ะมันพริบตาเดียวคือมันมาจากทิศนี้แล้วมันก็ไปนี่เหมือนกับว่ามัน
มาตรงนี้แต่มาปั่นตรงนี้แรง เออ เออ
เป็น
มันวน
มันหมุน
วงกลม
ใช่มันวนอยู่ตรงเนี้ยมันมัน
ครับ ครูครับมีทรัพย์สินอะไรเสียหายบ้างของโรงเรียน
โอ้ถ้าทรัพย์สินเสียหายนี่ไล่มาตั้งแต่แต่ที่คุณครูแบบว่านั่นมากที่สุดคือ
หน้า
พระพุทธรูป
ครับ
หน้าเสาธง
หน้าเสาธงกับ บรมรูปรัชกาลที่หกอะที่
หล่นลงเลย
อืม
ยังงงอยู่ว่ามันมีต้นไม้บังอยู่ทางนี้แต่
ยังไม่เดินมาดูนะ เอ๊ะ
ครับ
ลมมันตีกลับมันยังไงใช่
ทำไมมันไปปั่นตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
อ๋อน่ากลัวมากค่ะ
ครับ
มันลมแบบพัดมาข้างบนนะพอพอพอมันลง
อา
พอมันพัดแรงๆมันจะปั่นข้างล่าง ผ่านจากบ้านที่อยู่ติดโรงเรียน
ครับ
บ้านตัวฉันเองเนี่ยค่ะ
ครับ
พอดีมันผ่านมามาผ่านมาถึงหน้าโรงเรียนเลยค่ะ ปั่นเอา
ครับ
ที่สนามบาสเสียงเสียงดังคมคามกระเบื้องกระเบื้องโรงเรียนนี่ค่ะ กระเบื้องก็หล่นลงมา เนี่ย
ก กระเบื้องแตก
แล้วก็กระเบื้องแตกหล่นลงมา
ครับ
แล้วก็มีทางเสาธงค่ะ มีพระพุทธรูปหล่นค่ะ
ครับ